สถานการณ์ของสงครามรัสเซียกับยูเครนก็ผ่านปีที่ 3 ไปแล้วกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 4 ก็กำลังจับตาดูอยู่ว่าการเจรจาสงบศึกในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปจะเจรจากันจบได้จริงไหมหรือจะสู้รบกันต่อหรือจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างหลังจากนี้นะครับเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานนะครับบอกว่าเรื่องนี้ยูเครนเข้าสู่ปีที่ 4 ของสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับรัสเซียนะครับโดยที่ยังไม่แน่นอนว่าจะสามารถพึ่งพาพันธมิตรอย่างสหรัฐได้อีกต่อไปหรือไม่ขณะที่ทหารของยูเครนที่อ่อนล้าก็กำลังต่อสู้ยึดพื้นที่จากการลุกคืบที่ไม่ลดละของศัตรูนะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่าวลาดิเมียร์เซเลนสกี้เนี่ยเป็นเผด็จการไม่เป็นที่นิยมซึ่งจำเป็นจะต้องทำข้อตกลงสันติภาพโดยเร็วนะครับไม่เช่นนั้นจะสูญเสียประเทศไปขณะที่ผู้นำยูเครนก็กล่าวตอบโต้ว่าประธานาธิบดีของสหรัฐนั้นนะก็มีการกล่าวตอบโต้ประธานาธิบดีสหรัฐกลับมานะครับในเรื่องนี้เหมือนกันสหรัฐได้เปิดเจรจาโดยตรงกับรัสเซียนะครับที่ซาอุดิอาระเบียเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยไม่มียูเครนแล้วก็ยุโรปซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายเรื่องของสงครามที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะครับสหรัฐระบุว่าจะไม่ส่งทหารไปยูเครนเพื่อเป็นหลักประกันหากมีข้อตกลงสันติภาพเกิดขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าจะเป็นภาระของบรรดาประเทศในยุโรปที่จะต้องต่อสู้โดยที่ไม่มีสหรัฐให้การสนับสนุนนะครับขณะที่ผู้นำของยูเครนที่กำลังเผชิญความขัดแย้งก็ได้โทรศัพท์หาผู้นำในยุโรปมากกว่า10สายนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ก็เป็นการขอสนับสนุนจากการสู้รบนั่นเองนะครับนับตั้งแต่เกิดการสู้รบชาวยูเครนลี้ภัยในต่างแดนมากกว่า6ล้านคนนับตั้งแต่ประธานาธิบดีรัสเซียสั่งการบุกโจมตีทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศนะครับการสูญเสียทางการทหารนั้นรุนแรงมากนะครับแม้ว่าตัวเลขของผู้สูญเสียเนี่ยจะถูกปิดไว้เป็นความลับแต่จากการประมาณการของฝ่ายตะวันตกโดยอ้างอิงจากรายงานข่าวกรองนั้นนะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วมีผู้เสียชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยหลายแสนคนของแต่ละฝ่ายเลยนะครับโศกนาฏกรรมได้เกิดขึ้นกับครอบครัวต่างๆในทุกมุมของประเทศยูเครนงานศพของทหารถือเป็นเรื่องปกติในเมืองใหญ่แล้วก็ในหมู่บ้านห่างไกลผู้คนต่างเหนื่อยล้าจากการนอนไม่หลับเพราะเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับในแนวรบกองทหารยูเครนต้องเผชิญกับศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าโดยมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตความช่วยเหลือจากทางสหรัฐและก็ไม่ชัดเจนว่าพันธมิตรในยุโรปจะสามารถเติมเต็มช่องว่างนี้ได้มากเพียงใดหากการสนับสนุนของสหรัฐหยุดลงหรือยุติลงนะครับหัวหน้าแพทย์ของกองทัพยูเครนนะครับคุณเอฟเฮนโคโลซอฟก็บอกว่าทหารยูเครนกำลังมีสภาพจิตใจที่อ่อนล้านะครับพวกเขายังคงสู้รบต่อไปแต่จริงๆแล้วคนที่อยู่มาที่นี่ตั้งแต่แรกเนี่ยเหนื่อยมากกว่าทางร่างกายด้วยซ้ำนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการเจรจาข้อตกลงสันติภาพที่อยู่ในระหว่างการหารือตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญของการเจรจาตรงนี้อยู่ก็คือเรื่องของการเข้าถึงความมั่นคงของแร่ธาตุในยูเครนนะครับสหรัฐเนี่ยต้องการเงิน หลายแสนล้านดอลลาร์เพื่อต้องการผลตอบแทนจากการที่สหรัฐได้สนับสนุนยูเครนไปในช่วงที่ผ่านมานะครับผู้นำของยูเครนนะครับคุณเซเลนสกี้ก็ปฏิเสธที่จะลงนามในข้อตกลงดังกล่าวในเบื้องต้นนะครับโดยคัดค้านว่าข้อตกลงดังกล่าวไม่เป็นผลดีต่อยูเครนเลยและก็ไม่มีหลักประกันความปลอดภัยที่เขาต้องการนะครับแต่โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าข้อตกลงเนี้ยใกล้เสร็จสิ้นแล้วแม้ว่ารายละเอียดต่างๆจะยังไม่ชัดเจนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานว่าคณะเจรจาของสหรัฐเนี่ยที่กดดันให้มีการบรรลุข้อตกลงเนี่ยได้เสนอความเป็นไปได้ในการตัดยูเครนออกจากการเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสตาร์ลิงก์ของอีลอน มัสก์นะครับซึ่งดาวเทียมสตาร์ลิงก์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารของยูเครนในช่วงที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์ยังกดดันยูเครนให้จัดการเลือกตั้งนะครับโดยดูเหมือนว่าเรื่องนี้ก็จะเข้าทางรัสเซียเหมือนกันเพราะรัสเซียก็เคยกล่าวโจมตีว่าเซเลนสกี้เนี่ยไม่มีความชอบธรรมในฐานะประธานาธิบดีไปนานแล้วนะครับทางด้านเซเลนสกี้ก็ออกมากล่าวว่าเขายินดีที่จะสละตำแหน่งประธานาธิบดีนะหากนั่นหมายถึงสันติภาพแล้วก็กล่าวว่าเขาสามารถแลกตำแหน่งจากการจากไปของเขาเนี่ยคือเขาจากไปก็ได้นะแลกกับการที่ยูเครนสามารถเข้าเป็นสมาชิกนาโตได้นะครับที่น่าจับตามองหลังจากนี้ก็คือสหรัฐจะลดค่าใช้จ่ายทางด้านการทหารยุโรปหรือเปล่านะครับนิวยอร์กไทม์เขาก็รายงานว่าบรรดาผู้นำในยุโรปเนี่ยต่างกังวลมากขึ้นเรื่อยๆว่าสหรัฐอาจจะถอนทหารออกไปหลายพันนายนะครับตามที่รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐได้เสนอแนะเมื่อไม่นานนี้นะครับผมนั่นก็ทำให้ยุโรปอาจจะต้องเสี่ยงต่อการถูกรุกรานรัสเซียโดยชาติสมาชิกนาโต้เนี่ยก็ต้องรับมือเรื่องนี้นะครับข้อมูลจากสหรัฐเขาระบุว่าสหรัฐเนี่ยใช้งบประมาณไปแล้วประมาณ 119,000 ล้านดอลลาร์สำหรับสงครามในยูเครนนะครับโดย 67,000 ล้านดอลลาร์เป็นค่าใช้จ่ายด้านการทหารนะยุโรปก็ใช้งบประมาณไป 65,000 ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับความช่วยเหลือด้านการทหารแต่ใช้งบประมาณด้านมนุษยธรรมเนี่ยมากกว่าสหรัฐถึง 21,000 ล้านดอลลาร์นะครับด้านมนุษยธรรมแล้วก็การเงินที่ยุโรปได้ช่วยเหลือไปนะครับทีนี้พูดถึงทางด้านยุโรปเรื่องของฝั่งยุโรปฝั่งยูเครนฝั่งสหรัฐแล้วเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของฝั่งรัสเซียเหมือนกันครับในช่วง3ปีของการสู้รบที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวอย่างวอชิงตันโพสต์เขารายงานเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการเข้าถึงแร่หายากโลหะหายากในประเทศยูเครนนะขณะเดียวกันทางฝั่งรัสเซียก็เสนอการเข้าถึงทรัพยากรของรัสเซียโดยให้สหรัฐเข้าถึงทรัพยากรของรัสเซียเช่นกันนะครับคุณปูตินเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติมากกว่ายูเครนนะเราพร้อมที่จะเสนอความร่วมมือให้กับพันธมิตรในสหรัฐรวมถึงบริษัทต่างๆของสหรัฐในการเข้ามาทำธุรกิจในทรัพยากรธรรมชาติของรัสเซียด้วยนะครับคุณปูตินเขาบอกว่าแหล่งสำรองอลูมิเนียมจำนวนมหาศาลของประเทศรัสเซียเนี่ยซึ่งเป็นโลหะที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่นอวกาศอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคุณปูตินเขาก็บอกว่าทางรัฐบาลรัสเซียสามารถกลับมาจัดหาวัตถุดิบดังกล่าวให้สหรัฐได้อีกครั้งนะครับแล้วก็ร่วมมือกันทำธุรกิจกับอเมริกาเพื่อพัฒนาในการจัดหาแหล่งทรัพยากรต่อไปนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนำเข้าอลูมิเนียมมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับที่ใช้อยู่โดยส่วนใหญ่นำเข้าจากแคนาดา รัสเซียก็เป็น1ใน4ผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับคุณปูตินเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมเกี่ยวกับการผลิตโลหะหายากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับคุณปูตินเขาบอกว่าเราอาจจะเชิญบริษัทของอเมริกาเนี่ยให้มาพัฒนาแหล่งสำรองอลูมิเนียมในแคว้นคาสโนยาในไซบีเรียได้นะซึ่งคุณปูตินเขาประเมินว่าโครงการในมูลค่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์นะก็ยังเสนอด้วยว่ารัสเซียอาจให้สิทธิ์สหรัฐในการเข้าถึงแร่ธาตุในดินแดนที่รัสเซียยึดครองในยูเครนได้ทางด้านรัสเซียจะเป็นยังไงและสถานการณ์แนวโน้มของรัสเซียจะเป็นยังไงต่อนะครับสำนักข่าวอย่าง Foreign Policy เขาก็รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยเชื่อว่าเวลาเนี้ยเขาได้ฟื้นอำนาจของรัสเซียกลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่สามารถทำให้เกิดการเจรจาโดยตรงกับสหรัฐได้นะครับอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับเศรษฐกิจและงบประมาณของรัฐบาลรัสเซียกำลังเผชิญกับความตึงเครียดอย่างหนักนะครับคุณปูตินเขาก็ระบุว่าปูตินก็รู้สึกว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นสงครามที่ไม่ยั่งยืนทางการเงินได้นะครับจะเป็นสงครามที่หากยืดเยื้อต่อไปก็จะไม่มีความยั่งยืนทางด้านเศรษฐกิจและการเงินนะครับดังนั้นเป้าหมายเร่งด่วนที่สุดของรัสเซียก็คือการขอให้สหรัฐผ่อนปลนมาตรการการคว่ำบาตรนั่นเองนะครับมันมีสัญญาณเตือนทางการเงินออกมา3เรื่องของรัสเซียที่เกิดขึ้นในเวลานี้เป็นหลักๆเลยนะครับก็คือแหล่งรายได้ของรัฐบาลรัสเซียที่มาจากบริษัทก๊าซปรอมบริษัทพลังงานเนี่ยกำลังประสบภาวะการขาดดุลอย่างหนักเลยนะครับหลังจากที่รัสเซียตัดสินใจปิดท่อส่งก๊าซไปยังยุโรปประเด็นที่2ก็คือธนาคารของรัฐบาลรัสเซียเนี่ยลังเลที่จะซื้อหนี้สาธารณะของประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความสามารถในการระดมทุนของรัฐบาลรัสเซียนะครับหลังจากถูกคว่ำบาตรแล้วก็ถูกตัดออกจากระบบการเงินตลาดต่างประเทศของรัสเซียนะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือการคว่ำบาตรพลังงานครั้งใหม่ของรัฐบาลไบเดนก่อนที่เขาจะหมดวาระไปนะครับก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการส่งออกน้ำมันของรัสเซียนะครับทีนี้ Foreign Policy เขาก็ทิ้งท้ายว่าปัญหาทางการเงินของรัสเซียมันมีแต่จะเลวร้ายลงนะเว้นแต่ว่าการคว่ำบาตรของสหรัฐจะยกเลิกดังกระทันหันนั่นคือสิ่งที่ปูตินหวังว่าจะได้รับจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยรัสเซียจะยอมประนีประนอมให้ทรัมป์ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ปูตินก็ยังรู้ด้วยว่าสงครามดำเนินต่อไปนานเท่าไหร่ความเสี่ยงต่อสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ก็จะจุดชนวนความไม่สงบให้กับประชาชนรัสเซียในประเทศเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับนี่เป็นเรื่องของสถานการณ์3ปีของสงครามรัสเซียกับยูเครนที่เพิ่งผ่านไปนะครับและกำลังจะเข้าสู่ปีที่4จับตาดูนะครับการเจรจาสันติภาพต่างๆจะจบลงกันด้วยการเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือจะจบลงแค่ชั่วคราวหรือจะสู้รบกันต่อไปหรือจะเป็นยังไงต่อเรื่องนี้จะมีประเด็นเป็นผลต่อเศรษฐกิจการเงินแล้วก็การลงทุนในตลาดโลกอย่างแน่นอนนะครับ